เครื่องมือ จักรพิเศษ จักรแปลกๆ จักรเย็บผ้าโบราณ มีหลากหลายทุกชนิด ท่านใดสนใจ ติดต่อได้ที่ โกดังจักรบางบัวทอง เสี่ยโชค คนที่ออกรายการกระบี่มือหนึ่งมาแล้ว เจ้าพ่อจักรมือสอง มีจักรหลากหลาย จักรโบราณ จักรแปลกๆ จักรที่พ่อแม่พี่น้องไม่เคยเห็น ไม่เคยพบ เครื่องมือที่ไม่คิดว่าในโลกนี้ยังมีแบบนี้ ไปดูได้ที่โกดังจักรบางบัวทอง มีเครื่องมือผลิตเสื้อผ้าเครื่องหนัง กระเป๋ารองเท้า ไว้บริการพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน และมีอะไร ทั้งเก่าทั้งใหม่ หรือจะถอดเอาจากของแท้เลยเขาก็มีโกดังจักรบางบัวทอง พ่อแม่พี่น้องอย่าลืม